สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 28 เดือน 8 นะครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าทีเด็ดประจำวันนะครับผมสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนะครับเราก็จะมาสรุปกันให้ดูนะครับผม เมื่อวานนะครับให้ ลองฮอฟเฟนไฮนะครับตัวแรกนะครับผมก็ฮอฟเฟนไฮนะครับเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับก็จบสกอร์ไปดอร์ทมุนด์ชนะไป3-2นะครับใครที่ลองฮอฟเฟนไฮไปนะครับผมก็รับทรัพย์นะครับตามพี่ป๊อปวิเดียพลไปส่วนตัวที่2ครับเป็น อูดิเนเช่นะครับผมพบกับเวเนเซียนะครับผมอูดิเนเช่ก็ชนะไป3-0เลยนะครับก็รับทรัพย์กันไปนะครับเช่นเดียวกันส่วน คู่สุดท้ายนะครับก็คืออินเตอร์มิลานนะครับสูง 2.5 ควบ 3 นะครับผมก็จบสกอร์ไปนะครับอินเตอร์มิลานชนะไป3-1นะครับผมก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆนะครับ3ตัวนี้นะครับผมใครที่ตามไปเมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลในคู่ของเวโรนานะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์ก็ชนะไป3-1นะครับไม่ว่าจะสูงแรกสูงเต็มหรือว่าเต็งนะครับผมก็ได้ทุกราคาเลยนะครับสำหรับคนที่ตามสูตรก็ รับทรัพย์กันไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกกันนะครับผมเป็นคู่ของ ลิเวอร์พูลนะครับพบกับเชลซีครับเตะคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับลิเวอร์พูลทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทำได้12ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับโอเคครับ12ประตูนะครับสำหรับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลส่วนเชลซีนะครับทีมเยือนนะครับทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทำได้15ประตูนะครับใน5นัดหลังสุด15ประตูนะครับโหเชลซีค่อนข้างเหนือกว่านะครับสำหรับประตูที่ทำได้นะครับโอเคครับต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับอันดับกับคะแนนเท่ากันเลยนะครับผมเราก็จะกรอกไปเท่ากันนะครับ คะแนน6นะครับอันดับ2ทั้งคู่เลยนะครับอันดับ6คะแนนไม่ใช่ดิอันดับ2คะแนน6นะครับ โอเคครับ อันดับ2คะแนน6เรียบร้อยต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เปิดออกมาไม่มีใครต่อรองนะครับเป็นราคาเสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็ 2.5 ลูกนะครับผม2ลูกครึ่งนะครับ โอเคครับก็ไม่มีใครต่อรองนะครับเป็นราคาเสมอแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งกดวิเคราะห์เลยครับ โอเคครับ ผลการคำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ 76% นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ สูตรก็แนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับ ก็จะเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับผมเชลซีนะครับมีอยู่ 51% นะครับ ส่วนเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่ 45% นะครับ ก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ โอเคครับ มาดูภาพรวมและสถิติที่เคยเจอกันนะครับ ในแมตช์ล่าสุดนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกก็เป็นทางของเชลซีนะครับชนะ นอกบ้านไป1-0นะครับ แล้วก็แมตช์รองลงมานะครับ ก็เป็นทางของเชลซีแพ้ในบ้านไป2-1นะครับ จากภาพรวมแล้วค่อนข้างที่จะสูสีกันมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยออกสูงด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับกลับมาที่สูตรของเราดีกว่านะครับ สูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกสูงเต็มนะครับผมแล้วก็ไปที่ทีมเยือนเชลซีนะครับ เราก็จะเล่นตามสูตรกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะโอเค ผมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงเต็มนะครับ แล้วก็ทีมเยือนเชลซีนะครับผมว่าเชลซีน่าจะไหวอยู่นะครับโอเค ใครที่ชอบการวิเคราะห์นะครับ ก็สามารถตามมาได้เลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตามหรือว่าจะกดสวนเลยก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครคิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากได้โปรแกรมนะครับ หรือว่าอยากได้ทีเด็ดประจำวันแบบ เมื่อต้นคลิปนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมแค่มีทุนมาเล่นก็พอนะครับผมให้โปรแกรมไปฟรีๆนะครับผมให้ทีเด็ดไปฟรีๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ